สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากเรากลับมาจากสนามเด็กเล่นนะคะสองคนแม่ลูกนะคะ ก็ไม่ยอมขึ้นบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีค่ะนะคะ ประมาณ 20 องศาเนาะอุณหภูมิวันนี้นะคะ คาร่าก็เล่นสนามเด็กเล่นนะคะ ตอนนี้6 โมงเย็นนะคะ6:15เนาะนะคะ ไม่ยอมขึ้นบ้านเลยนะคะ ก็หอมดอกไม้อยู่เนี่ยหอมไหมลูก หอมจริงๆเลยคาร่าเนี่ยหอมหอมนะคะเนี่ยสภาพหน้าหมามาต้อยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าก็จะประมาณนี้ หอมไหมล่ะลูกตรงนั้น ไม่ต้องเด็ดมันค่ะลูก มันหลุดเองใช่เปล่าคาร่าบอกว่ามาม่าลูก มามามองนี่อะไรประมาณนี้นะคะ มานี่อันนี้ต้นใหญ่หอมกว่า มันสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนขาเนาะดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ จ้าลูก ว่าไงคะลูก สวยจริงๆเลยค่ะ เพื่อนขานะคะ สีชมพูนะคะชมพูแล้วขาวๆคาร่าชี้ให้ดูผึ้งนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมผึ้งก็เลยตอม ดอมนะคะดอมดมไปหมดเลย มาเห็นแล้วค่ะลูก คาร่ามาตรงนี้สิคะ มาดูดอกไม้นี่มาถ่ายตรงนี้ค่ะลูก เนี่ยตรงสวนหย่อมเนี่ยนะคะ สวยจริงๆเลยเนาะลูกเนาะ สวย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  มาม่าเห็นแล้วค่ะลูกนะถ้ามาม่าไปถ่ายรูปผึ้งผึ้งก็บินหนีนะผึ้งมันชอบนะแต่ว่าถ้าเราไปหามันเนี่ย มันก็บินหนีตลอดเลย คาร่ามาทางนี้สิลูก คาร่าก็มากับจักรยานคู่ใจของเขานะคะ จักรยานคู่ใจสีอะไรคะลูก
ลีลา
ลีลาก็แปลว่าสีม่วงนะคะใช่ป่ะลูก
ไม่
ไหวนะคะไหวแปลว่าสีขาวใช่ป่ะลูก ภาษาเยอรมันนะคะ ไหนหันมาดูหน่อยดิ มาดูแฟนๆหน่อย <laughs> ชอบโชว์ลิ้นอีกละ ไม่ยอมขึ้นบ้านค่ะบอกมามานะคะชมดอกไม้ก่อนยังไม่ยอมขึ้นบ้านนะไม่อยากขึ้นบ้านนะคะ มามาชมดอกไม้ก่อนชมดอกไม้ก่อนนะปั่นจักรยานไปแล้วนะคะ คาร่าจะไม่ชอบอยู่ในห้องนะคะถ้ารู้ว่าจะได้ไปข้างนอกนี่ตื่นเต้นมากนะคะ ไปโรงเรียนนี่ตื่นเต้นนะคะ เรียนภาษาอังกฤษนี่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ชอบเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ห้องเรียนบางวันก็มีแต่คาร่าคนเดียวนะคะเรียนภาษาอังกฤษบางวันก็3 คนนะคะ3 คน เด็กเขาไม่ค่อยจะชอบกันเนาะนะคะสมัยคิดถึงเราตอนเด็กๆแล้วไม่ชอบแต่ว่าคาร่าเขาเป็นคนชอบนะคะชอบภาษาอังกฤษ สวยจริงๆเลยดอกอะไรก็ไม่รู้หอมหอมนะคะ หอมมากๆเลยลูก หอมเหมือนลูกไหมลูกหอมไหม ไหนดมให้ดูหน่อยดิไม่เด็ดนะคะลูกไม่เด็ดนะดอกไม้เนี่ยจะสวยก็ต้องสวยอยู่ที่ต้นมันไม่เด็ดให้มันร่วงเอง อุ้ยมันเป็นช่อเลยอ่ะลูก เนี่ยค่ะเป็นช่อเลยค่ะเพื่อนๆขานะคะ สวยสวยนะ ไปละเด็กหญิงคนนั้นนะคะ ตรงนี้ผึ้งนะคะผึ้ง ผึ้งมาถ่ายรูปฉันทำไมฉันจะดูดน้ำหวานนะจะมาถ่ายรูปฉันทำไมนะคะ อันนี้จะเป็น ดอกลาเวนเดอร์เนาะมันร่วงแล้วนะคะวันนี้จะเป็น ฤดูร้อนวันสุดท้ายของเยอรมันนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะแต่ว่าต้อยก็หนาวต้อยเป็นคนหนาวนะคะใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะคะเพราะว่า เข้าสู่ฤดูใบไม้นะคะร่วงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าใบไม้ต้นไม้ร่วงเสร็จนะคะเพื่อปรับสภาพเนาะนะคะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ แต่ว่าจะฤดูไหนๆต้อยก็หนาวทั้งวันทั้งปีนั่นแหละนะคะหนาวตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมจังเลย นะหอมหอม คนที่อยู่ข้างบนเขาจะสังเกตนะคะว่าต้อยจะแอบเด็ดดอกไม้ไหมนะคะ มีคนยืนมองอยู่ที่หน้าต่างหลายห้องมากเลยนะคะเขาจะสังเกตว่า ดอกไม้ที่อยู่ตรงนี้นะคะต้อยจะแอบเด็ดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาไม่รู้เนาะว่าเราทำอะไรใช่เปล่าลูก ใช่เปล่า อ่ะมาดูตรงนี้เขานึกว่าเราจะแอบขโมยดอกไม้หรือเปล่าจ้าลูก
Mama
อุ้ยดูสิน้ำลายดูสิน้ำลายเนี่ยดูสิ อุ้ยอ่ะนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บด้วย โอเค